โอ้ในวันอาทิตย์แบบนี้จะถึงวันจันทร์การเรียนการสอนเราก็มาเล่นเกมคลายเครียด Home Sweet Home Demo ไม่เล่นหรอกตัวเต็มไหน วันนี้เราจะมาเล่น Home Sweet Home Demo กันนะครับทุกคน จริงๆเกมมันก็ออกมานานหลายปีแล้วเออแต่ ตูเพิ่งมาเล่นนะเนาะเออแล้วอย่างสงสัยแล้วทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าเรียนแล้วมันเหนื่อยครับแล้วมันก็มีงานค้างย่อๆนะคืองานค้างเรียนแล้วก็เหนื่อยก็พักผ่อนตามสบายใจฉ่ำนะครับ วันนี้เราก็จะมาพักผ่อนกันนะครับในวันอาทิตย์ตอนกี่กี่ทุ่มแล้ววะหนึ่งทุ่มยี่สิบหกตุมาเพิ่งมาเล่นเกมผีตอนนี้ที่แม่งมืดเลยมันจะรอหลับไหมเนี่ย <sighs> โอเคทุกคนนะครับเราจะมาเล่นกันเลยขอดูกันดีกว่า มีปรับด้วยเลย ก็ตามนั้นอ่ะเออปรับนั่นแหละโอเค คือผมจะไม่เล่นตัวเต็มแน่นอนนะทุกคนเออจ้างให้ผมก็ไม่เล่นหรอกเออ คือผมต้องเอ่อ ต้องใช้หน้าจอเล็กนะทุกคนจะเห็นนะเป็นหน้าจอเจ็บ
Uh,
โอ้ถูบายพิซซ่าโอ้พิซซ่ามาแล้วเหรอ
Oh,
โอ้โอเค
okay. I'm up.
โอ้
Jan, is that you?
โอ้จีนมึงอยู่ไหนดอก
Where the hell am I?
แป๊บแป๊บ
Never mind. I gotta get home.
เฮกด control ไปเลยไหม กดเดินนี้กด shift วิ่ง กดอะไรไหม ฮะอ๋อหันได้ หันได้หันได้ไม่เคยเล่นนี่ โอเคไป โอ้โหโคตรน่ากลัวแล้วมาเล่นตอนเออท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดก็ขอโทษนะนะ
What are all these things?
สีไฟอ่ะโอ้ไฟฉาย เก็บมา
Huh.
อื
Flashlight.
มอืมไฟฉายคูลจริงๆโอ้พ่อ <laughs> เต็มภูกดตรงไหน กดกดใช้ตรงไหนอ่ะอ่ะอ่ะ เต็ม เต็มฮัลโหลเต็มแป๊บ โอ บี เอส หน้าจอโอเคหน้าจอมัน <laughs> เต็มโอเค ฮัลโหลเต็ม เต็มเต็มครับเอ่อกดไฟฉายตรงไหน ไม่ได้ดู กดไฟฉายตรงไหน กดไฟฉายตรงไหน F K โอ้ยอะไรวะ F แล้วมึงเพิ่งมาบอกนะอือหือใครไม่ได้ฝุ่นเยอะจนเข้าใจเต็มอืมโอ้ไปไปไป
Where am I?
โอ้วัดเดียว
How can I get out of here?
เอ่อองค์อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ทางแบบมึงไม่นั่งไปใจเดี๋ยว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 พระบทสวดไม่เอาไม่เอาอุ้ยเชี่ยนี่ไงนี่ไงปิดปิดปิดอ๋อค่อยยังชัว
This is more than ten years ago.
เป็นข่าวนะข่าวไทยเนี่ยเอามาแปลอังกฤษเฮ้ยแล้วมึงจะเสียงหลอนทำไมเนี่ยเฮ้ยอ๋อคุณแจอีพิกค่ะโอ้โหเกมผีทางตรงนี้ก็รู้อยู่ว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนอย่านะ
It's chilly in here. Creepy.
อย่านะไม่เอานะป๊อปปี้คิดเอ้ยคิดกดปิดโอ้ย
Hey. You.
ไปทักทำไม
Hey! Can you hear me?
โอ้ยติมเลยอะไรกดชิปเพื่อวิ่งโอเคจะมีอะไรมาไหมเนี่ยมึงโคตรหลอดเลยอย่านะอย่านะเอวอย่านะโอ้ไอ้เหี้ยไอ้โอ้ยตุมาเล่นอะไรตอนหนึ่งทุ่มวะเนี่ยโอเคเปิดมาโอ้โหโอ้ยแค่เห็นทุกก็ไม่กล้าเดินเลยอีดอกเลย
Wait!
วีบหนึ่งทีนะเต็มมันจะทักอีกโอเคไม่มีอะไร
Damn, where did she go?
มีประตู <laughs> โอ้ยเหี้ย
That's blood.
ขอขอโทษครับคำหยาบนะทุกคนขอโทษ โอ้โห อือหือ ตัวอยู่ในโลกแมทริกเลยไง ทางตรงแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ อุ้ย
What's happened here? Where's the exit?
เฮ้ยไฟหน่อยเฮ้ยไฟมึงมาดับเหรอ ทางมันก็มีอยู่ทางเดียวตูมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ กดผิด
Hey, you.
เอ้ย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 ไอ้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 เต็มไอ้ ไอ้ ไอ้ล็อกล็อกไอ้อะไรอะไร น่ากลัวกับ Poppy Playtime เยอะเลย โอ้ เสียงโคตรดัง จะนอนหลับไหมเนี่ยคืนนี้ ไปไปเลย What อืม
What was that?
เงียบแล้ว เฉพาะเจ้าหน้าที่อืม มันตีจริงๆ
Damn. Where the hell am I?
โอ เค
Where's the way out?
คือมันไม่มีไฟเลยเหรอฮะ ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้คือไฟอยู่ไหนอุ้ย เออ โอ้ยหลอนมากโอ เค กดอะไร กด E อ๋อ มา ชิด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  ค่อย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 เร็ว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  ไปไปไปวิ่ง speedrun โอ้ยเชี่ย โอ้ยกูเวนเลย โอ้โอ้เกมไม่โหลด โอ้ โอ้ย โอ้ย เปิดต้อนรับดูเลย เกมอะไรวะเนี่ย โอเคปิดประตู มันเข้าไปจริงดิ โอ้ไม่น่ามาเล่นเลยตัว มาเล่นทำไม ให้ตันมาเล่นทำไมเกมเนี้ย ถามที่เถอะ เล่นทำไม เล่นทำไมตัวนี้จะทำคลิป Fortnite ก็ดีอยู่แล้ว อืมฮึ มืดจัดประหลาดบอก ขนาดประหลาดยังลาออกจะบอกว่ามืดโคตรเลย มีอะไรไหม
This wood's blocking the way.
แปลว่าต้องหาอะไร มาแน่นอน อืม อ๋อปิดปิดปิดเลย กี่โมงแล้วเนี่ย เอ่อถ้าเป็น หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่ม เหลือจะเชื่อสี่ทุ่ม หนึ่งศูนย์เก้า ห้องมันก็มืดมืด เราต้องหาอะไรมาทำอะไรกับไม้อะ สักอย่างสักอย่างสักอย่าง อืม ซีย่อโอเค ชื่อ อ่านี่ไงเจอแล้วโอเค เราจะ อะไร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  โอ้ อ่า โอ้ my god โอ้ โอ้ตุนจะนอนหลับไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โอ้แม่เจ้าโอ้โอ้กินกุดไซโอ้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  โอ้ยออกเหรอ ออกดิ อือหือ ปิดให้ด้วย ดีจริงๆ โอเคจะดีหรือไม่ดี ให้ดูคนดิ โอ้ยตุงน่าจะถ่ายคลิป Fortnite ถ้าตุงไม่น่ามาถ่าย Home Sweet Home เลย กลับไปที่เดิมขอโทษด้วยครับ ไปไปไปวิ่ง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  วิ่ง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 เร็ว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 ครับเร็วครับ อย่าลีลา เร็วเร็ว โอ้โอ้ย ไม่อยากจะเสียวเลย อือหือ โอ้โคตรน่ากลัวอ่ะน่ากลัวกับป๊อปปี้ป๊อปปี้ ใจเย็นครับไงมันเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย ในในนี้ก็ไม่ เว้น
What's that sound?
อุ้ย นะ เราไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านแน่โอเคไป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  โอ้โหท่านผู้ชมผมไม่น่าเลยอ่ะตัวไม่น่ามาทำเกมนี้เลย ตัวน่าจะไปถ่าย Fortnite Happy New Year ไม่ใช่หรอกนี้ อะไร อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก มีตู้ให้เราแบบนี้ อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย อุ้ยโอ้ย ไปแล้วใช่ไหม โอเค โอ้ย แม่งทางตรงอีกแล
What the hell?
้ว What the hell นั่นถือว่างงเหมือนกัน
Oh!
มีตู้ให้อีกแหละ
This could be the way out. Circuit breaker?
ไอสัตว์เสียงดังอย่างเงี้ย เสียงดังอย่างเงี้ย
Shit, the door's jammed.
เสียงไม่มา ไม่มาเว้ย อะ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  แป๊บแป๊บ โอ บี เอส เป็นยังไงบ้างโหหน้าจอใหญ่ขึ้น ขอโทษด้วยทุกคน หน้าครึ่งหน้าจอของมันซ่า
Damn, she's coming back!
ไอชิดไอชิดไอ้แล้วมันมาอะไรเนี่ย โอ้ยตอนนี้ผมคือกี่ทุ่มละ จะสองทุ่มตรงหมดเวลาเล่นกับเกมปัญญาอ่อนนี่ นั่งดู TikTok เหรอ ชิวครับชิว พอเลย ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ อืม อ้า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  อ้าพี่ กี่นาทีแล้วนะคลิปเจ็ดนาที โอเคทุกคน ขอจบ part part หนึ่งไว้ตอนนี้เอ้ขอขอไปต่อเล่นวันจันทร์เนี่ย โคตรน่ากลัวเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์ทุกคนถ้ากดติดตามก็ได้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนเนี่ยค่อยเล่นต่อพรุ่งนี้ part สองนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบาย